อ๋อ เปิดไปใส่เบิด
บ่นั่งเลย
ห้องตะบ่าวแล้วผักมันขึ้น
แต่เริ่มต้มนะ
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้อง
เฮานั่งอย่างย่อแล้วเฮานะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆ มื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อผูกคอต่อแขนได้มื้อนี้งานแต่งพอเฒ่าดู
งานมีว่าบ่งานแต่ง น้องชายพี่น้องเอ้ย
สละโสดตอนเฒ่าก็บ่คือขึ้นปานใดหั่นนะฮะหาบอกแต่ญาติพี่น้อง
บอกกระบัวทั่ว
บอกญาติพี่น้องบอกกับบ่ทั่วยกเอาเพิ่นว่า
ต้มกระบัวเปื่อย
สุกน้อยลงมาแห้งเนาะ
แม่น
เห็ดบ่ตำหนุ่มตำนางหรือว่า
น้ำเคี้ยวบ่ยินให้มาทำแน่
น้ำก็กินบ่กินบ่น้ำเขียว
โอ้ยมันกุ้งบ่
เขาอยากน้ำเขียวเขาเอาไปอ่ะ
เอาไปแล้ว
บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกไปกระตายทุกคน
หยุดหยุด หยุดอย่าไป มันบ่แม่นของกินลูก
มาพังเพ่งก้อนเก่าๆว่านนี่วัดบ้านแก่เขาจะเปิดเลย น้ำตาเขาจะเป็นไรเป็นหลุด
โอ้ยเป็นหยังจะค่อยเงียงย่างน้ำตาจังไหล
ตายบ่เฮ้ย
บ่บ่ได้พ่อได้คือไรพ่อลูก
โอ้ย
คนอยู่เบิดซอง แม่จะอยู่
นั่นแหละยังว่าให้น้ำไผคือว่าบ่ได้มีไผตาย
เป็นหลุดหลุดว่านนี่นะ เดี๋ยวหาลูกบ่เห็น
เขาก็คือฮอดพ่อจักมันลองว่า
แค้นเบิดแล้วบ่
ตลาดคูณ
ถ่ายผูกแขนบ่แม่นน้ำแข็งค่ะ
ใช่ใช่
คันเบิดแล้วก็
มีแต่อัน
ตอนแรกก็ทำแค่
อ๋อเบิดกระซอย
มาตำบาท
เอาเงินใส่ใครกันแล้ว
ลูกกูว่ะได้แล้วว่ะสองคนว่ะ
เบิดก็ซอยเฮา
อยู่กันอยู่อยู่คนละมองร้านบ่มี
ฮะ
อยู่คนละร้านแต่ละคนไปผูกไปจับเอา
เรียกว่า
กลับมาขาย
ผูกแค่ผูกเขาว่ะ
โลกบางชายเสร็จนะ
แขนได้เงินใบเดียวก็ได้มา
<laughs> แม่ใหญ่เคี้ยวเงินใบเดียว
จะชิญานะจะเงินขายคอจากคนซอย พอหยอกแก
ถูกแล้วแล้ว
ห้องบ่ถือกระเป๋าเด้
โอ้ย
ตัวไหน
ไปไปไป
เขาหั่นเบิดแล้วนะ
ป้าเมาเป็นเซฟ
ไป
เซฟทั้งอันลาบ
อ้าวโอ้ย
ลาบขาวเซฟทั้งอันโศกเหล็กบ่ ป้าเมา
ยังอีกถ้วยหนึ่งรอถ้วยหนึ่ง
ตรงนี้ให้จะป้าดำมาเด้ออย่าลืมป้าดำเด้อมาผูกเมื่อน่ะ
เราจะแปลงอยู่
คนเดียวน่ะเฮ็ดเบิดสองอันลาบเลยตีเดียวนี่
ต้มเอาวันนี้
เบิดสองเลย
บ่มีคนลาบ แม่กิ่งนี่น่าลาบแซ่บกับบ่ลาบ
บ่
เดี๋ยวไปเลย
บ่เคยเห็น
น้ำอยู่แถวแล้ว หัวสลดน้ำบนส่งเนาะร้านใหญ่ในด่างนี่เนาะ
อ้าวสาวกิ่ง ว่าเจ็บคอให้มาเมื่อคืนนี่ว่าเจ็บคอบัดมาเมื่อนี่คือมาดันอีกแล้วนี่ ลองดู
ใส่น้ำแข็งเด้อนะ
ใส่ให้จ่อยสบายดีไหม
สบายดีไหมเรา
ถ้าจ่อยกินแล้ว
ขึ้นนับปันตาย นั่งขับ
มันก็เดินไปถึงเนี่ย
อันนี้วงนอก คนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผูกแขน <coughs> ผูกแขนก็แล้วแล้วเนาะ อ้าวในใส่หาว่าเอาผ้าขาวเพิ่มนะนะเอาลงค่ะนะ แม่ใหญ่เงิ่งฮะกะมา เอ้า แม่ใหญ่เงิ่งบ่ได้กินซีนคาลัม
สบายดีพี่น้องเรามาผูกแขนน้องชาย
คาลัมความดันบ่จังคาลัมนะ
ไขมันเส้นเลือดนี่ครับ
พอเฒ่ากับผูกแขนแล้วล่ะพ่อ เพิ่นหาไว้แล้วบ่เนาะหยอดกล้วยหยอดอ้อย
ฮะ อ้าวบอกกับไปดึงอันสวนไม่บุ้มมาแล้ว มันอ้อยก็มีกล้วยก็มีแน่ คำบ่ทันเตรียมกัน จะเป็นหนึ่งโลด
ป้าทางเจนี่ฮุบมาเบิดแล้วเนาะ ทั้งคอมทั้งที่ เหลือแต่อีแม่ใหญ่เด้อคือบ่เอามานำ
ยายน่ะบ่มา มายาย มาเด้อกินแล้วบ่
ยัง
กินก่อนผมมาน้ำลังกินก่อนได้
ยังยาย
บ่แม่นทำก็ลูกอีกครับอี
เฮาก็หับแขกหับคนก็อยู่เทิงเฮือนเอาเนาะพี่น้องแบบโบราณโลด ละบ่าวเพิ่นอยากได้โต๊ะอยากได้ต่างหอยเอามาหยังวะ มาสิเต็มบ่เฮือนหลังบักใหญ่วะอย่ามาให้ข่อยหาโต๊ะหาตั่งนะวะ
เอาตัวนี้เรียนเนาะ
มีแต่ญาติพี่น้องขึ้นเทิงเฮือนโลดวะ
เห็นไหมแบบนี้
คนอื่นเนาะ คนตัวเอง ทางใช้กำลังได้
นี่อีแม่เฒ่าอันนี้เจ้าของเฮือนจะชื่อว่าเฮือนภายนอกใช่ปะเฮือนอีแม่เฒ่าพี่น้อง
เฒ่าเรือตาก็บ่เห็นหู
ตาบ่อยากเห็นหุ่ง
ไปบ้าง
ลงไปย่านะ
นี่อีพ่อเฒ่าอันนี้นะ พูน
สวัสดี
เฒ่ายังหุ่นเท่เซยได้นี่หุ่นคนหล่อมาแต่ผู้ได้นี่ แต่ยังบ่าวผู้สาวญาติกันอยู่บ่
คนรอมาแต่เก่า
บ่ แต่สาวน่ะเอ้ยแต่ยังบ่าวผู้สาวญาติกันอยู่
ญาติกัน
<laughs> ญาติอยู่บ่
สองเมียสามเมียคน
ฮะ
ตะกี้
แม่นซะบ่
อยู่ใต้พุ่นนี้
<laughs> หากะสิฮู้ความลับ
เอาไปจักเข่าเลยเชียวนะไปเลย
ฟังย่องว่าเพิ่นหล่อเพิ่นว่าแฮง
มันหล่อเลย
แฮงกะฮู้
จานซุปบ้านจานซุปก็มีอันหนึ่ง
โอ้
บ้านตา ขายหินก็
นั่นแม่เฒ่าก็บ่จัก
คาดองเพิ่นแต่งเมียตะกี้หลายปานใด
เพิ่น บ่เฒ่าสองสามเมียบ่
สองสามเมีย
โอ้ผู้นี้งามสุดแล้วนะสะ
จังว่าเปิดมานะ
ฮะ
จังว่ารักมานะจังว่า
ลายเมียเลยหลักมา
เพื่อนเขาก็หังมีไปดี
ได้ลูกนำกันเยอะ
เขาอยู่นำเขา
ได้ลูกอยู่บ่เออ
รวยเขาจะคนดอก
บ่ยังอยู่
มักได้ย่ำนั่นต้นจ้องโชว่าผู้สาวมาแก่
เมียหลายจนกระโดดหนีมาพี่น้อง
ย่ำเดือนหนึ่ง
มานี่มาคือ
ต้นละพุทธผู้สาวมาดึงจ้องซอย
ดึงจ้องซอย
แม่เฒ่านี่คือสิงามคักแล้วเนาะสะเนาะจังบ่โดดเนาะ งามคักบ่
ไป
นี่แหละแม่เฒ่านี่จังบ่โดดหนี
งามตัวจังมา บ่งามเพิ่นไปสิมาหา
สองสามเมียกันหนี้ป่ะ เออคนหล่อจะสองสามเมียเหรอ
อยู่น้ำมันเพิ่นขี่เครื่องบินนี่มา
ฮะ
มาลงสวรรค์เนี่ย
ไปขี่เครื่องบิน
นี่นะ
โอ้
เออ
ขี่เครื่องบินมาแต่ไส
เครื่องบินมาลงเมืองสวรรค์เนี่ย
โอ้
ว่าเฮาบ่มีเรามีแต่เพิ่นแหน่ขึ้นขี่เครื่องบิน
เออ
ของอันนี้ก็อยู่หน้ารถหน้าเดินบินน่ะเด้
เป็นทหาร
เป็นทหาร
เออ
ทหารปลา
ทหารปลาพวกกมงโด
ของเพิ่นสูงเนาะ โอ้เพิ่นหน่วยอยู่ก็มึงโดบ่เด้อนั่น
เออ
เอาพอเฒ่าในโดดจ้อง คักบ่พอเฒ่าโดดจ้องนะ
เสือบ่ต้นจ้อง
คักบ่โดดจ้องนะ
ฮะ
โดดลงมาแต่ยนต์ผู้บ่
โดดมาแต่เครื่องบินพุ่นแหล้ว
ปาเถอะ โดดเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็จ้องอยู่หน้าหลังนี่มันก็ตกลงขี้ดินทีแล้ว
เออ
โดดล่ม
คือพลอยร่องอะอีพลอยร่องนี่ได้เก้าตัวเองเลย12
ไม่แม่เฒ่าเนี่ยเห็นก็มักวับแล้วแหละเนาะโดดจ้องบักเท่ๆหนึ่งหุ่นบักเท่ๆฮะ
กันแล้วแล้ว
<laughs> เอากันแล้วแล้ว
ว่าจะนอนผมชุบคนไปโตจ่อง
เออ
นอนก็เว้นแล้วนอนเลย วันเขาท่วงแซ่วๆเขาก็ลุกเบิ่งเขาไม่ลง
อืม
ไม่ลองก็ไปน้ำกลัวเราได้ระบาดตะกอง
ยังไงยังไงโอ้ยตาคนกันยังไงจะได้งามนะ
เออ
ผู้เปิดโดดเจ้าตะกี้ก็มีนะเฮือนเดี๋ยวนี้มันถิ่มมันเก่ามันยังขาดก็เลย
ตีนเขาแดกลงแดกลงหมดแล้ว
เออถ้ามีลูกตี
ได้กันทำกันกับเพชรโลกแล้วมันออก
ว้าวว้าวโดดจ้องนะโดดเห็นยัง
ฮะ
โดดแข่งกันหรือโดดอะไร
ฝึกได้นะ
เออ
ทหารฝึก
เออ
ฝึกโดดล่ม
เออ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 
ทหารว่ะ
ไปร้านสิกว่า
นึกว่าสิโดดจ้องไปแข่งขันกัน
เหมือนไปหน่อยไปได้8 ปีผม
8 ปี
อืม นี่ อันนี้เป็นเครื่องพอเฒ่าสิเตรียมเมื่อยอดกล้วย ยอดอ้อย พี่น้องใบคูณใบยอดอกไม้ แล้วก็นี่แหละนี่เครื่องอยู่เครื่องนอน เป็นสาดหมอนเสื่อ
แล้วบัดนะ ตุ้มโตเขาไปปลูกไปแห่ไปนั่งระเบาตุ้มโตตัวนั้นบ่ยากเอากันไปหรอเด้อ
ว่าเฮาบ่มีโรค
ก็ไม่แอมอยู่ฮะไห้มันแอมบ่ได้มา
มาดูบ่บ่
เครื่องมาแล้วเครื่อง
ร้านนี้นะบ่มาสี่หามื้อ
อันนี้เป็นซานแห้งพี่น้องเฮือนโบราณเนาะ เฮือนตะกี้น่ะแบบนี้เฮือนซาแพงกับแบบนี้ตะกี้ก็มั่งเฮ็ดใหม่ ก็เลยมาเฮ็ด แบบใหม่ ตะกี้ก็แบบนี้แหล้วเนาะพี่น้อง กีตาไพ่อยู่เทิงซานอยู่เทิงนี่ สะดวกสบายอุลาพี่น้องเอ้ย แม่นมันไก่ทางแห้งแม่ก็เลยมั่งออกกับ เฮือนซาแพงมันเก่ามันอยากเปื่อยเนาะน้ำพ้นถือคอนมันก็เลยมั่งเฮ็ดใหม่ ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง ยำไห้ยำหน้านี่เบิ่งเคี้ยวงามกะจีเนาะยำแรงบ่ปานใด มื้อนี้กับมื้อ ผูกแขนแต่งงานพ่อเฒ่าดูเนาะมื้อวานนี่เป็นมื้อกาเกียม สาว แพงก็สิขอปิดคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าพี่น้อง